สวัสดีครับ วันนี้เราจะขอนำเสนอวิธีการบินพารามอเตอร์ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบินได้ หรือพูดง่ายๆคือว่าสเต็ปจากพื้นสู่ฟ้าว่ามีวิธีการฝึกอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นขอเท้าความกันสักหน่อยครับ หนึ่งในความฝันของตัวผมเองนะฮะที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือเราเป็นคนบนพื้นแต่รักและชอบที่จะอยู่บนฟ้า แม่เห็นนกบินทีไรก็ได้แต่ฝันว่าสักวันหนึ่งเราต้องไปอยู่บนฟ้าให้จงได้ ดังนั้นนะฮะเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ได้ค้นหาข้อมูลนะฮะแล้วลงข้อสรุปว่าพารามอเตอร์นี่แหละคือคำตอบ เอาละฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปชมสเต็ปการฝึกของผมกันเลยชั่วโมงที่1นะฮะฝึกตั้งร่ม
ไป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  ดึงซ้ายอีกดึงซ้ายดึงซ้ายดึงซ้ายไปซ้ายเอง ดึงดึงดึงพอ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 
ในการฝึกพารามอเตอร์นะฮะสเต็ปแรกที่ต้องฝึกให้ได้เลยก็คือการตั้งร่ม ซึ่งการฝึกจะต้องอาศัยครูฝึกที่มีความชำนาญพิเศษเท่านั้นนะฮะ ที่จะสามารถฝึกเราได้ โดยเราไม่สามารถไปฝึกด้วยตัวเองได้นะครับเพราะว่าพารามอเตอร์เป็นกีฬาที่ค่อนข้างอันตรายซึ่งชั่วโมงแรกของผมก็จะวิ่งลากร่มไปเรื่อยๆครับ บอกตรงๆว่าเหนื่อยจนใจจะขาด และหนักมากๆฮะ ดูแล้วไม่มีวี่แววจะบินได้เลย ซึ่งสเต็ปนี้ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง แค่นี้ผมก็หมดแรงแล้ว ยังไม่พอฮะต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายอีก 4-5 วันกว่าจะหายปวดเมื่อยกล้ามเนื้อในส่วนนี้
ดึงขวานิดนึงดึงขวาถอยซ้ายดึงขวาถอยซ้ายนิดเร็ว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 
เข้าสู่ชั่วโมงที่2นะฮะก็ยังหัดตั้งร่มอีกเช่นเคย เมื่อร่มที่ผมใช้ฝึกรู้สึกว่ามันหนักเกินไปนะครับครูฝึกก็ได้นำร่มเล็กลงมาหน่อยให้ผมลองฝึกกันดู ก็เริ่มตั้งร่มได้นิดๆหน่อยๆฮะเซไปเซมาเหมือนปูกันเลยทีเดียว
วิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งไปทางขวาวิ่งไปทางขวาวิ่งไปทางขวานั่นละ วิ่งออกซ้ายวิ่งออกซ้ายดึงซ้ายวิ่งออกซ้าย ไปไปไปวิ่งตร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 ง ดึงซ้ายดึงซ้าย วิ่งขวาดึงซ้ายวิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งขวา เอาไหม
เข้าสู่ชั่วโมงที่3ถึง4นะฮะยังฝึกตั้งร่มกันต่อครับ ซึ่งวันนี้ลมดีหน่อยเลยไม่ต้องวิ่งเยอะเหมือนสเต็ปที่ผ่านมา เราก็เริ่มเรียนรู้นะฮะการบังคับทิศทางของร่มซึ่งความหวังของผมที่จะเริ่มบินได้นะฮะก็ได้บังเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ในการดึงร่มครั้งนี้เรียกว่าการดึงร่มแบบ reverse นะครับ หรือผมเรียกส่วนตัวว่าการดึงร่มแบบถอยหลัง ในกรณีนี้นะฮะใช้ดึงร่มในกรณีที่ลมแรงๆนะฮะ ซึ่งผมก็ชอบวิธีนี้ที่สุดเพราะไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อย พอร่มตั้งได้ ผมก็เริ่มสนุกกับการบังคับไปเรื่อยๆ
Control เลี้ยงโอเค เลี้ยงให้อยู่เลี้ยงให้อยู่เอานั่นละ โอเคเอาให้หนึบเลยปั๊บเรียบร้อยสวยนั่นละ Control อย่าดึงลึกดึงลึกมันจะตก ดึงเอดึงเอเลี้ยงดึงเอดึงเอให้เดินหน้าดึงเอให้มันเดินหน้า ปึ๊บปึ๊บ กระโดดเลี้ยงไว้สวย ขาเข้ามาที่ขาก็พอ
แต่แน่นอนครับเมื่อขึ้นร่มแบบ reverse พอได้แล้ว ก็ต้องมาขึ้นร่มแบบ forward กันบ้าง ซึ่งผมเรียกแบบส่วนตัวว่าการดึงร่มแบบวิ่งไปข้างหน้านะฮะ ซึ่งในกรณีนี้ใช้ในกรณีที่ลมน้อยๆนะฮะหรือไม่มีลมใช้บ่อยมากๆในการบินจริง ซึ่งแน่นอนว่า แรงก็หมดลงอย่างรวดเร็ว เข้าสู่ชั่วโมงที่ 5 นะครับ ก็ยังฝึกตั้งร่มกันต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ วิ่งสู่สนามนั่นแหละครับ แน่นอนครับการฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มรู้ว่าร่มจะตั้งยังไง จะดึงยังไง มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ การบังคับร่มเมื่ออยู่เหนือหัวกันแล้วนะคะ อย่าให้ร่มมันอยู่ตรงๆ ก็ชูมือขึ้นไปสูงๆครับ อย่าให้เลี้ยวซ้ายก็ดึงสาย control ด้านซ้ายลงมา อย่าให้เลี้ยวขวาก็ดึงสาย control ด้านขวาครับ อยากเบรกก็ดึง2มือลงมาพร้อมๆกันนะฮะ แค่นี้แหละฮะวิธีการบังคับร่มเบื้องต้น
เอาละครับรอบนี้เพิ่นบอกว่า reverse เดี๋ยวเอางามๆสุดสนามด้วยเพิ่นว่า พร้อมไป เอาเลยพร้อมแล้วเอาเลย ไปไปชู้สูงๆแล้วก็แลนเร็วๆ ไปแต่งลมไปน้ำไปไปไป ไปวิ่งเร็วๆกันนั่นอีกไม่เร็วเดี๋ยวตกนะ เบิ้งทางหน้านั่น ขอนต้นไม้กระเลียวนี้ กองดินกระเลียวนี้ไป ไปให้สุดเลยเบิ้งหน้าเบิ้งหน้า เบิ้งทางหน้าน้ำ ไปไป เอาหันกลับมาแล้วเอาลมลง หันกลับเอาลมลงดึงเบรกลงมา หันละ สวยงามเลยปะเนี่ย
เข้าสู่ชั่วโมงที่ 6 ถึงที่ 8 นะฮะ อันนี้ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ ก็ยังฝึกตั้งร่มด้วยตัวเองครับ เมื่อครูฝึกนะฮะติดภารกิจไม่ว่างมาสอนเรานะครับ เราก็ใช้เวลานี่แหละมาดึงร่มด้วยตัวเองนะครับ ก็ ฝึกให้ชำนาญขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ก็ใช้เวลาเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 3 วันนี่แหละในการฝึกแบบสบายๆ ชิลๆ แน่นอนครับ การดึงร่ม ก็เป็นเป้าสายตาสำหรับผู้พบเห็นอยู่แล้ว เด็กๆผ่านไปผ่านมานะครับ ผมก็ถือโอกาสให้เด็กมาช่วยจัดร่มกันเลยนะฮะ ก็ผมก็สบายแถมสนุกด้วย เข้าสู่ชั่วโมงที่9นะฮะก็จะฝึกในการตั้งร่มพร้อมกับแบกกระด้งเข้าไปด้วย เพื่อสร้างความคุ้นเคยนะครับก่อนที่จะแบกเครื่องจริง ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ผ่านไปได้แบบไม่มีปัญหาใดๆนะฮะแต่พอกลับบ้านไป รอยช้ำที่บ่าก็มาเพียบฮะขนาดเบาๆนะครับเนี่ย เข้าสู่ชั่วโมงที่10นะฮะการดึงลอย เมื่อครูฝึกนะครับเห็นเราสามารถควบคุมร่มพอได้แล้วนะฮะก็จะเริ่มสเต็ปในการดึงลอย ซึ่งอาศัยลมนะฮะที่ค่อนข้างแรงนะครับที่ช่วยดึงร่มให้ยกขึ้น แต่ชั่วโมงนี้นะครับลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็จะดึงได้เท่านี้แหละฮะ เล่นเอาครูฝึกเหงื่อตกกันเลยทีเดียว ซึ่งสเต็ปนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าผมนี่โคตรสบายเลยฮะไม่เหนื่อยเลยนะฮะ
ไป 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 ไป
เข้าสู่ชั่วโมงที่ 11 ถึง 12 นะฮะเริ่มฝึกดึงลอยกันอีกเช่นเคยนะครับ คราวนี้ลมเป็นใจนะฮะก็ดึงลอยได้อย่างสบาย ทีแรกก็ดึงต่ำๆก็สนุกดีครับแต่พอดึงสูงๆโอ้โหโคตรสูงเลยเว้ยเฮ้ย จากนั้นนะฮะคนที่ไม่เคยกลัวความสูงแบบผมนะฮะก็คือเริ่มกลัวความสูงขึ้นมาทันทีลงมารอบแรกนะครับ บอกแบบไม่อายเลยว่าขาสั่นกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังบอกครูฝึกไปว่ายังสบายๆนะฮะโอ้โห พูดไปได้ไงวะเนี่ย ซึ่งการดึงลอยนะฮะความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าน่ากลัวที่สุดเลยฮะสำหรับการฝึกมาเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นการลอยขึ้นที่สูงครั้งแรกนะครับ แล้วก็บวกกับลมค่อนข้างแรงมากทำให้ เรารู้สึกว่าโอ้อันตรายมันอยู่แค่เอื้อมนะครับ ร่มก็ดีดไปดีดมานะฮะ ซึ่งสติก็ต้องมาเป็นอันดับแรกครับ ซึ่งในการฝึกครั้งนี้ผมก็ล้มกลิ้งไป1รอบแต่โดยภาพรวมนะฮะก็ถือว่าผ่านขั้นตอนนี้ไปได้ด้วยดีครับ เข้าสู่ชั่วโมงที่ 13-14 นะฮะ เริ่มหัดตั้งร่มพร้อมกับแบกเครื่องจริงนะฮะ ใกล้จบหลักสูตรเข้ามาทุกทีนะฮะ คราวนี้แบกเครื่องจริงน้ำหนักประมาณ 30 กว่ากิโลนะฮะ พร้อมกับตั้งร่มไปด้วย บอกได้คำเดียวเลยครับว่า โคตรหนักและเหนื่อยมาก แต่สุดท้ายก็พอได้อยู่ครับ step นี้ก็ได้ลองสตาร์ท ลองดับเครื่อง ลองเลี้ยงเครื่องไป ซึ่งก็ทำให้เรามีความคุ้นเคยเข้ามาเรื่อยๆ เอาละฮะ เข้าสู่ชั่วโมงที่ 15-16 step นี้ก็คือการบินจริงครั้งแรกครับ
อาจารย์จะขึ้น test อีกไหมคะ
ขึ้นอีก
ขึ้นแล้ว ขึ้น test
อืม
harness ก่อนไป
ขึ้นเครื่องจน
ค่ะ
มันอยู่พุ่นน่ะ
ได้ปะ
เอาละฮะ เมื่อมาถึงก็ warm up กันสักหน่อย ก่อนบินนะฮะ ชั่วโมงนี้ก็บอกได้คำเดียวเลยว่า พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะฮะ ไม่รู้ว่าชีวิตจะรอดกลับมาหรือเปล่า ได้แต่บอกและให้กำลังใจตัวเองนะฮะว่า เราต้องทำได้สิ ต้องทำได้ และต้องออกมาดีด้วยนะฮะ เราต้องสร้างสถิติใหม่ของชมรมให้ได้ก็คือบินขึ้นไปครั้งแรกจะต้องนั่งให้ได้ และต้องลงมาแบบไม่ล้มนะฮะ บอกตัวเองตลอดเลยครับว่าจะต้องทำให้ได้ ซึ่งครูฝึกแล้วก็พี่น้องในชมรมนะครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจ พูดตรงๆเลยว่าใจเนี่ยโคตรมาเลยฮะตอนนี้ ความตื่นเต้นก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ เอาละฮะ มาลุ้นกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ไปกันเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ
เมื่อขึ้นมาอยู่บนฟ้านะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ พารามอเตอร์ในความรู้สึกของผมนะ มันช้ามากเลย ร่มก็จะนิ่งนะฮะ ความรู้สึกก็รู้สึกได้ถึงความปลอดภัย เมื่อขึ้นไปได้ระดับหนึ่งก็บอกตัวเองว่า เฮ้ย ต้องนั่งสิ นะฮะ ผมก็ได้ขยับตัวแล้วนั่งจนได้นะครับ หลังจากนั้นความสบายก็เริ่มบังเกิดขึ้น จากนั้นก็จะเริ่มได้ยินเสียงครูฝึกนะฮะ จากด้านล่างบอกผมให้ลองเร่งเครื่องบ้าง เบาเครื่องบ้าง ลองให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ฝึกบินวนไปวนมานะครับ จนผมลืมไปว่า เฮ้ย เราบินมาจากไหน หาทางลงไม่ได้ครับว่า เอ๊ะ เราบินมาจากตรงไหนเนาะ ก็ใช้เวลามองหาสักพักใหญ่ๆกันเลยทีเดียวครับ ก็เริ่มมองเห็น เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เริ่มมองวิวทิวทัศน์ ดื่มด่ำบรรยากาศในการบินครั้งแรกนะฮะ ให้มากที่สุด จากนั้นก็ได้เวลา landing ซึ่งเป้าหมายของผมก็คือจะต้องไม่ล้ม มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่า นี่ยังไงครับ ไม่ล้ม ถึงเครื่องจะโดนพื้นก็เถอะ แต่ก็ยังถือว่าไม่ล้มนะฮะ ภารกิจถือว่าสำเร็จครับในการบินครั้งแรก เราครูฝึกก็ต่างมารดน้ำอวยพรให้กำลังใจนะฮะ แล้วก็รับเข้าชมรมอย่างเป็นทางการ
เอาบินให้ปลอดภัย มันจิตตั้งใจให้ปลอดภัยมันยังปลอดภัย
ใช่นั่นไหม
อ้าวก็ละครับ
ขอบคุณครับ มอบเสื้อมอบเสื้อ
บินเป็นแล้วเลิกยาก
เลิกยากว่าปลาเมียมาเนี่ย
บ่ปลาดอก
สุดยอดครับ first flight วันนี้เรียบร้อยครับนักบินใหม่กระปอมตัวที่ 24 นะครับของกาฬสินธุ์
สรุปนะฮะในการทำความฝันครั้งนี้ให้สำเร็จนะครับ มันคือความสุขที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ต้องขอขอบคุณครูฝึกหมอประสิทธิ์ หรือผมเรียกว่าน้าดุ๊กนะครับ ที่ทุ่มเทฝึกฝนผมแบบ ไม่คิดเงินสักบาทนะฮะ อยู่โรงพยาบาลนะฮะ ลงเวรมาไม่หลับไม่นอนก็มาฝึกผมเลยนะครับ หรือบางทีร่างกายไม่พร้อมนะครับ ก็ยังสละเวลามาฝึกผมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับในส่วนนี้ ขอบคุณปาร์ตี้นะฮะ ประธานชมรมพารามอเตอร์กาฬสินธุ์ที่คอยเอื้อเฟื้ออาหารเครื่องดื่มนะฮะ ร่มฝึกแล้วก็ร่มบินจริงต่างๆนะฮะให้ผมได้มีโอกาสได้บินแบบฟรีๆกันเลยครับ แล้วก็ขอขอบคุณครูฝึกและพี่น้องในชมรมทุกๆคนนะฮะที่คอย ช่วยเหลือให้ความรู้และให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม จากนี้ผมก็จะทำการบินเก็บไฟล์นะฮะ ให้ชำนาญขึ้นเรื่อยๆ และจะคอยแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านต่อไป พบกันใหม่คลิปถัดไป วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ